กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยครับ วันนี้จะมาแจก HUD กันนะครับผม อ่าเหมือนคอมเป๊ะๆเลยนะครับ HUD นี้นะครับ เหมือนคอมเป๊ะเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่าผม อ่าผมพากไปแล้วนะครับ เสียงมารบกวนนะครับ ผมเสียง แมงคูรบกวนเลยนะครับผมถ่าย อ่าบนถนนไอ้ข้างถนนนะครับ เพราะว่าผมขายของอยู่ข้างถนนนะครับผม โอเค คลิปนี้มีสอนใต้คลิปนะครับ โอเค กดไลค์ก่อนนะครับผม HUD นะครับ เหมือนคอม เป๊ะเลยนะครับ เป๊ะไอ้เหี้ยเป๊ะสัส นี่นะครับ อ่า ดูเฮินเอ่อเฮินนะครับ ไอ้ตังนะครับตังไอ้ สีเขียวๆนะครับ สีเขียวมันจะอ่อนๆนะครับ สีเขียวอ่อนๆ ไม่เข้มเหมือนอ่าสีเขียวของมือถือนะ เฮินไม่เข้มเหมือนเฮินเหมือนของมือถือ ของมือถือมันจะ อ่าสีอ่อน ไม่จางๆนะ นี่มันคอมมันสีจืดๆนะครับ แล้วก็วงรีก็เหมือนครับ เหมือนเป๊ะหมดเลยนะครับ อ่าเครดิตต่างชาตินะครับผม เดี๋ยวเครดิตต่างชาตินั่นแหละ โอเคนะครับ อ่าเหมือนเป๊ะคือเหมือนมากครับ แล้วก็แผนที่จะเป็นวงกลมนะครับ วงกลมนะครับผม อ่าตอนนี้ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ เพราะว่าผมมาพากย์ทีหลังนะครับ เพราะว่าเสียงมารบกวนนะ ไม่มีเสียงนะคลิปนี้นะ เออ มีแต่เสียงพูดผมนี่แหละ แม่งน่ารำคาญมาก แล้วก็อ่า ไอ้ตรงหมัดนะครับ พอเรามีปืนนะครับ มันจะอ่าเลขตัวเลขปืนนะครับ มันจะบอกนะกี่นัดกี่นัดนะครับ มันจะเหมือนคอมเลยนะครับ มันจะอยู่ตรง ตรงหมัดนั่นเลยครับ เหมือนคอมเลยนะครับผม มันจะเหมือนคอมนะครับผม แล้วก็ เลือดนะครับ เลือดจะเป็นสั้นเลือดสั้นนะครับผมทำใจเราจะจบภารกิจหรือไม่จบภารกิจก็เลือดสั้นเหมือนเดิมนะครับผม เริ่มต้น เล่นจนจบก็เลือดยังสั้นนะครับ ไม่เหมือนคอมนะครับถ้าเหมือนคอม เลือดมันจะยาวนะครับพอเล่นจบภารกิจนะครับผม แล้วก็ใส่เกราะก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับเหมือนคอมนะครับผม ใส่เกราะมันจะสีขาวนะไม่มีเกราะนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาปืนก่อนนะครับผมเอาปืนให้ท่านผู้ชมเลยว่า เอ่อว่าที่ผมบอกปืนนัดนัดมามันจะเหมือนไหมนะครับ ก็ อันนี้ก็ต่อยนะครับผมต่อยไว้นะครับผม เกือบตายนะครับผมอัดซ้ำด้วยเฮีย นี่ครับสิบห้านัด นี่ครับสิบห้านัด มันจะอยู่อย่างนั้นเลยครับ เดี๋ยวเทียบภาพในคอมเลยอะ เทียบเดี๋ยวใจเทียบ เทียบภาพในคอมเลย อ่ะขึ้นขึ้นภาพเลย โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยวสอนนะครับใต้คลิปนะครับใต้คลิปนี้แหละ นะครับ เดี๋ยว กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับอ่าใกล้พัน sub เลยนะครับ อ่ายังประมาณสิบห้าครับสิบห้าคนนะครับผมมากดครับกดครับกดครับ กดไลค์ด้วยนะครับ ไม่ใช่มาดูมากดไลค์ด้วยครับ ได้ mod แล้วไม่กดไลค์ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับผม ขอบครับ จากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ดาวน์โหลดนะ หรือว่าที่เก็บไฟล์ของท่านผู้ชมนะครับ พอโหลดมาแล้วนะครับ นี่ครับ HUD เหมือนคอมครับมือถือนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดติดตั้งเลยครับ กดติดตั้ง เอ พี เค ก่อนนะครับ กดไปเลยนะครับ กดติดตั้ง หรือว่าท่านผู้ชมมี เอ พี เค อยู่แล้วท่านผู้ชมลบนะครับ แล้วก็ก่อนจะลบท่านผู้ชมใน Android นะ เนี่ยพอท่านผู้ชมเข้าไปเป็นหนึ่งนะ พอท่านผู้ชมเข้าไป Android Data สมมติมันมีไฟล์เกมอยู่ใช่ไหมครับ ให้ท่านผู้ชมเปลี่ยนกลับครับ เนี่ยมีไฟล์ท่านผู้ชมเปลี่ยนกลับครับ นี่เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ เอส เอส หนึ่งสองสอง ชึบ แล้วก็ไปลบ เอ พี เค ครับ แล้วก็พอลบเสร็จก็ ลบตัวสิบสองนี่ออก หรือว่าลบไปเลยเลยลบตัวสิบสองนี่ออกนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ นี่แล้วก็ติดตั้ง เอ พี เค ได้เลยนะครับ นี่อันหนึ่งนะ แล้วก็กดโปรแกรมติดตั้งนะครับ อันนี้ผมติดตั้งแล้วนะ โอเคต่อมานะครับ อันนี้นะครับ ให้กดค้างครับ กดคัดลอกหรือตัดก็ได้นะ ผมกดคัดลอกนะครับ กดจุดสองจุดครับสองจุดครับ ครับ Android ครับ Data ครับ อันสองครับ จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมวางครับ กดอ่าวงกลมสีเขียวครับผม อาจจะเป็นเร็วหน่อยนะครับ ของข้าง